เขามาเอาขวดเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่6เดือน1ปี68เนาะ พี่เขามาเอาขวดละเก็บขวดเก็บอะไรไว้ให้เขา วันนี้วันพระวันที่6เดือน1ปี68สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีปีใหม่ด้วยจ้า
ได้กลับบ้านไหมล่ะปีใหม่
ได้กลับไปบ้านลูกที่เนี่ยที่นนท์เนี่ย
อ๋ออยู่ไปแถวนนท์
จ้า
อืม คิดว่า พาคนหล่อกลับบ้าน
เออ
<laughs>
เขาจะไปคืนนี้นะ
อ๋อ
ไปคืนนี้วันนะเสีย
เสีย
เมื่อวันอาทิตย์เสียพันกระต่าย
เสียที่โขทัยอะเหรอ
จ้าพันกระต่าย
อ๋อพางกระต่ายกับแพงเพชร
ตาย
อะไรก็กลับคืนนี้
กลับคืนนี้ตี
รถ
3มั้ง
รถลูกๆไปมั้ง
ลูกไป
อ๋อ
ไปก็ ไปกับลูกแล้วก็เลี้ยงหลานน้อยๆนั่นแต่ตะหุ่มเข้าโรงเรียน
อ๋อ อืม
มันไม่ค่อยจะรู้หนังสือให้มันเรียนก่อน
อืม ได้ขวดไม่เยอะขวดพลาสติกขวดน้ำขวดเนี้ย
อ่า
ยังคิดอยู่ว่าเอ้ยว่ากลัวฝนจะตกกลัวกล่องจะเละ
เย้ มันร้อนเนาะ
กลัวกล่องฝนพอดีฝนไม่ตก
เออฝน
กล่องมันก็เลยไม่เละก็ดีหน่อยได้สภาพดี
อ่า
ๆเมื่อก่อนเอามาวางไว้ก็ไอ้ปวกขึ้นกินน่ะ
เออ
อีตาพ่อบ้านเอาไอ้อะไรนะมา ราดมันเลยไม่มีแล้ว
อ๋อ
ไอ้อะไรนะซันไลท์ผสมน้ำส้มหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อตอนไรอะนะ
อ่าเออ
ได้สีข้างๆบ้านมั่ง ไปทำเออ
ไม่รู้ว่าเห็นแกบอกว่าซันไลท์กับน้ำส้มหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่เคยได้ทำ
อ๋อ
ตอนแรกว่าแกบอกว่าเอาไว้ แกบอกว่าไอ เอากล่องไปวางไว้ ไปเอามาลองทำงานสักอย่างบอกมันปวกกินกล่องว่างั้นน่ะ
อ๋อ
แกเลยบอกว่าเอาไอ้นี้ไปราดเอานั้นไปราดแล้วก็เลยนั่งคิดเอ๊ะแกเอาไอ้ยาฆ่าแมลงไปราดปลวกหรือเปล่าน้องงั้น
ทำอะไร
ก็คิดว่ายาฆ่าแมลงแล้วมันจะตาย
เออ
พอแกบอกว่าซันไลท์กับน้ำส้มหรือสักอย่างอะครับ
เออ
เออ
ดีแล้ว ลาบมันจะได้ไป
เออมันพอดีมันก็เลยกล่องก็เลยได้กล่องที่สภาพดีหน่อยมันไม่ขึ้นกลิ่น
อ่า
ผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยมันได้ปีนี้ไม่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปีไม่ได้ไปไหนเลยปีนี้
เออก็ไม่ได้ไปเหมือนกันสวดมนต์ข้ามปี
สวดมนต์ข้ามปีอยู่เสร็จสวดอยู่ที่ห้อง
เออ
ปีนี้ไม่จัดโปรแกรมให้ตัวเองออกไป ทำอะไรข้างนอกเลย
เออ
สวดมนต์ข้ามปีก็สวดที่ห้อง
เออสวดในห้องแล้วนะ
เออ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์
อ่า
วันนี้สั่งหนังสือมาจาก มูลนิธิ พุทธโคต
เออ
ที่ วัดอาจารย์คึกฤทธิ์อ่ะ
อ่า
ไปสั่งหนังสือมาเล่มหนึ่ง120 บาทมั้งรวมส่งก็200 บาท หนังสือทยายธรรมก็มานั่งสวดอยู่ที่ห้องอ่ะ
แล้วสวดอยู่ในต้นในบ้านนี้
มันไม่ได้ออกไปทางนอกปีนี้ทุกปีก็จะไปนะแต่ไปวัดต่างๆ ปีนี้ก็เลยว่าจัดระเบียบตัวเองว่าไม่ออกไปไหนแล้วงั้น
เออ
ก็อยู่ในห้องอ่ะ
รถมันเยอะ
พอ เสร็จแล้วตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆก็นอน
เออ
<laughs> ไม่ต้องไปออกว่า
ภาพแข็งแรงก็พอละ
ไม่ต้องไปออกไปเสี่ยงรถลา
แต่รถก็เงียบนะเฮีย
เนี่ยเพราะว่าปีนี้คนออก
กลับ ออก
กลับไปบ้านไว
อ่าเอาจังหวัด
29 30เริ่มเงียบแล้ว
อ่า ไปวันที่29เอา
เออ ยิ่งวันที่1ที่2เนี่ยนะในซอยนี่เงียบมากเลย
เออกลับ 29กลับมาวันที่1วันที่2เด็กเปิดนักเรียน
อ๋อ เนี่ยเอาไปถึงเอาไปขายเลยหรือเปล่าหรือไปเก็บไว้ก่อน
เอาไปไว้ก่อนวันนี้ร้านเขาปิด
อ๋อ เอาไปรวมไปคัดแยกที่บ้านก่อน
ร้านเขาปิดไง
อ๋อร้านปิด
ร้านปิดวันจันทร์เนี่ย
อ๋อ
เขาจะมาตะวาแล้วไปทั้งคู่แล้วกลับมาตะมาเอ้า ของมันเต็มก็เลยโอ้พรุ่งนี้ค่อยไปเอา
อ๋อพอดีแหละวันนี้วันพระ
อ่าข้าก็ใส่บงใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมากัน
อืม
ต้องเข้าไปหาญาติข้างในเขาก็เข้าข้าวเหนียวมาหม้อหนึ่ง
อ๋อ
ข้าวเหนียว
พอดีวันนี้วันพระ
อ่า
นี่ขวดเหล้าขวด โซดาพวกนี้ก็เนี่ย ไอ้น้องรถดำเนี่ยเขากิน
อ๋อ
เมื่อก่อนก็จะบอกกับว่ากินแล้วก็ขอขวดนะเอากองไว้ตรงก๊อกน้ำก็ได้ ก็เลยอธิบายเขาว่าจะเก็บไปให้นู่นนี่นั่นเขาก็เลยเพราะนั้นพอเขากินเสร็จเขาก็จะมารวมไว้ที่เนี่ย
อ่าอ่า
มีทั้งกล่องมีทั้งถุงพลาสติกตอนเช้าเราก็มาแยกเอา
ที่คนเหนือก็มีไม่ใช่แล้วที่ขายขนมต้นนั่นน่ะ
อ๋อ
ไปไหนแล้วกลับแล้ว
เจ๊เขาหยุดวันจันทร์เจ๊กุ้งคนเชียงราย
อ๋อ
เขาหยุดวันจันทร์ครับ
อ๋อ
อ่า วันจันทร์เขาหยุด ก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะ
อ๋อ
ไว้น้องเนี่ยเขากินเหล้ากินเบียร์ทุกเกือบทุกวันน่ะ
อ๋อ
เขากินเสร็จเขาก็เอามากองรวมไว้ คนนั้นคนนี้นั้นบนตึกเนี่ยเขารู้ว่าผมเก็บไว้เขาก็เอามารวมกัน ไม่ได้ไปไหนเลยโว้ปีเนี้ยอยู่แต่ห้อง
เออดีแล้วนะเนี่ย
อืม
พักผ่อน
อยู่แต่ห้องไม่ได้ไปไหนเลย บางทีมันก็จะไปไหนมาไหนมันก็ลำบาก
ไปไหนก็ต้องเสียตังค์อีกอะ
เออ
ควักตังค์อีก
ค่าใช้จ่าย ออกบ้านก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วค่ารถค่านู่นนี่นั่น
เดี๋ยวจะว่างนู้นว่างนี้ค่าห้องเท่าไหร่เนี่ย
ของผมอะเหรอ
เออ
รวมน้ำไฟเบ็ดเสร็จก็7,000กว่า8,000อ่ะบางเดือนถ้าว่า ใช้ไฟมากๆก็8,000กว่า
โอ้ ค่าห้องก็2,000กว่าบาท
ของผมมันสองที่ไงที่101สุวิทย์101อีกที่หนึ่ง
อ๋อ
รวมทั้งนู้นในนี้ก็ตีเป็นหมื่นต่อเดือนน่ะ
อ๋อ ร้อยหนึ่งพันหนึ่ง
ต้อง ต้องหาเงินให้ได้10,000อ่ะ
โอ้ เงินหมื่นก็หายากเลยเนี่ยนะ
ก็ ใช่ต้องหาไว้ให้ได้10,000ต่อเดือนน่ะ
โอ้ไหนจะค่าห้องไหนเรากินอีกเนาะ
อ่าใช่เฉพาะค่าเช่าสองที่อะ
เออ
หมื่นจะให้สบายใจจริงก็11,000แหละ
โอ้
ถ้าเดือนไหนถ้าได้ไม่ถึง11,000นี่ก็ เอาตีนกายหน้าผากหน่อย
เออต้องอย่างนั้นแหละ
เอา เออเอามือกายไม่พอต้องเอาตีนด้วย
เออต้องประหยัดประหยัด มั่งอะไรมั่งของที่ว่าเราใช้จ่ายเนาะช่วยกันนับเอา
อืม ของผมเป็นสองที่ไงที่ร้อยที่สุวิทย์101มันต้องมีข้าวของเต็มไม่หมด
โอ
ก็ไม่ได้ค่อยได้ไปนอนหรอกนานๆก็ไปนอนครั้งหนึ่ง
้ โอ้
วันพุธที่แล้วก็ไป ทำความสะอาดมา
โอ้แล้วเขาเจ้าเลย
ฮะอ่าเช่าเหมือนกัน
โอ้
เช่ามา20 กว่าปีแล้ว
โอ้ดีแล้ว
เช่ามาตั้งแต่ตึกเขาขึ้นใหม่ๆเอาจนทุกวันนี้จะพังหมดละ
101/1
ไม่ได้เก็บข้าวของ
ลูกพี่อยู่แถว วัดทุ่งวัดทุ่ง
วัดวัดทุ่งวชิรธรรมเหรอ
วัดทุ่ง ไอ้เนี่ย101/1ไม่ใช่วัดทุ่งศิลธรรมครับวัดทุ่ง
วัดทุ่งเศรษฐีอ่ะ
อ่าอ่า
แต่มันจะมีสองที่มันจะมีอยู่วัดศิลธรรมอ่ะที่หนึ่ง
นั่นแหละ อ่า
อ่ะวัดทุ่งอะนะแล้วก็นู้นเดี๋ยวแถวไอ้ แถวแถวไอ้ประเวศอ่ะ
อ่านั่น
อีนั่นก็วัดทุ่งเหมือนกัน
นั่นแหละวัดทุ่ง
อ่ามันจะมีสองทุ่งแล้วก็ ไอ้นู้นอีก อะไรนะรามสองอ่ะ
เออ
อันนั้นก็วัดทุ่งเหมือนกัน
ก็วัดทุ่ง
ใช่ใช่รามสองอ่ะ แต่ถ้าเป็นวัดทุ่งที่วัดศิลธรรมเนี่ย ที่หนึ่ง วัดศิลธรรมสาธิตอ่ะนะ อ่าที่หนึ่งแล้วก็รามสอง รามสองก็ที่หนึ่งนะไอ้นั่นก็ผมก็เคยไปบ่อยมาก่อนน่ะ
เออ
ที่มีเทพทันใจอ่ะ
อ่า
นั่งรถเมล์สาย139จากแถวแถวไอ้101เนี่ยนะ
จ้ะ
นี่ไม่ได้ไปนี่นานแล้วประมาณ5-6 ปีแล้ว ตั้งแต่ก่อนโควิดไม่ได้ไปอ่ะ
เออ
เมื่อก่อนไปบ่อย โอเค เก็บมาแล้วงั้นน่ะ เก็บเลย